นี่บรรยากาศผมอยู่ที่ อำเภอท่าแร่นะ
ไม่อำเภอเมืองบ้านท่าแร่
อำเภอ อ๋ออำเภออำเภอเมืองเหรอ
ยังอยู่อำเภอเมืองอยู่
เอาแล้วแล้วท่าแร่เนี่ยเขาเป็นอำเภอด้วยไหม
ไม่ครับไม่เป็นอำเภอ
อ๋อ
เป็นตำบล
ท่าแร่ก็คือเป็นตำบลหนึ่ง
เป็นตำบลกับหมู่บ้านบ้านใหญ่
ของที่สกลนคร
ครับผม
อ๋อผมเข้าใจผิดมานานนะฮะหาว่าท่าแร่นี่เป็นอำเภอนะ นี่วันนี้เราจะลองเดินเข้าไปดูนี่เห็นดูส่งคนแถวนี้เขาบอกว่าน่าจะนับถือคริสต์ กันเยอะ
ใช่ น่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
หมายถึงว่าที่เป็นชุมชน
นับถือ ที่นับถือคริสต์
อ๋อใหญ่ที่สุดเนาะแต่ว่าไม่ใช่จำนวนเนาะหมายถึงว่าเป็นชุมชนที่น่าจะใหญ่ที่สุดนะ เนี่ย
ใช่
นี่ตรงนี้เขาก็จะมีอะไรยุ้งข้าวเนี่ยโอ้ยุ้งข้าวแบบนี้หาหาดูไม่ได้นานแล้วนะไอ้แถวบ้านผมไม่มีแล้วนะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาสีขายหมด <laughs> ไม่มีใครเก็บข้าวกันแล้ว เดี๋ยวกำลังก้าวจะเข้าไปดูอะไรนี่เราก็อยู่ชุมชนท่าแร่เนาะเป็นต้นฉบับ ของเขาเรียกอะไรนะคนที่นับถือศาสนาคริสต์เขาอยู่ที่นี่ที่นี่เขาก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันนะก็จะมีร้านคาเฟ่มี อะไรตรงนู้นเยอะแยะนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะมีอะไรกันเนาะ
คาเฟ่
อันนี้ก็จะเป็นแบบประตูไม้พับ ทาสีสวยๆลองก้าวสำรวจอะไรไม่รู้ ดูทรงบ้านใช่ไหม โอ้สมัยก่อนเนี่ยน่าจะแบบ อลังการเนาะบ้านหลังนี้เนาะ นี่เป็นบ้านหรือว่าเป็นอาคารนะ
ยุ้งข้าวหรือว่า บ้านนะ
เออผมว่าน่าจะเป็นยุ้งข้าวมากกว่า
ยุ้งข้าวมันใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่น่าจะเป็นแบบเอาส่วนรวมหรือเปล่า บ้านมันน่าน่าจะมีหน้าต่างอันนี้มันไม่มีหน้าต่างเลยมีประตูอย่างเดียว น่าจะเป็นยุ้งข้าวแหละ เนาะ โอ้ดูข้างหลังนี่สวยมากพี่น้อง มีแบบรูปลักษณ์แบบ คล้ายๆปนจีนด้วยนะ <laughs> เออสวย นี่ก็จะมีเตาแบบโบราณเลยนะเนี่ย เตาเนี่ย เตาฟืนเตาถ่าน อันนี้ไม่รู้ว่าทำบันไดขึ้นอะไร ไว้เนาะ ก็น่าจะล้างน่าจะเป็น เขาเรียกเป็นบ้านเลขที่ที่แบบว่า สองหกเก้านะถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะมีอยู่สองหลังพี่น้อง นะ ชุมชนท่าแร่ที่ ผมคิดว่า มันก็ยังใช้งานได้เนาะแต่ว่าเหมือน เขาไม่ได้อยู่หรืออาศัยแล้ว นี่มีร้านระเบียงดาวนะมีสปาเกตตี้ มีกาแฟมีบิงชูอะไรอย่างงี้เนาะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นคล้ายๆแบบที่ท่องเที่ยวเขาแล้วหลายคนมานะ ตรงนี้ก็เหมือนแบบว่า เป็นป้ายนะทำเป็น คาเฟ่ เป็นบ้านโบราณ ขององค์เดนะ โอ้ เนี่ยก็ทำดูที่สวยแล้วก็มีไปตรงนู้นอีก หลายจุดนะ ตรงนี้น่าจะ น่าจะมีตลาดด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะวันนี้ผมมาวันจันทร์ ข้างหน้าเขียนว่าคฤหาสน์อุดมเดช ชวัตหนึ่งเก้าสามสาม มีเก้าอี้มีมุมที่เขาถ่ายกาแฟ นั่งชิวๆดูมุมที่สวยตรงนี้ได้เนาะ นี่ ชุมชนท่าแร่ เดินมาอีกหน่อยก็จะมีโฮสเทลนะเป็นห้องเช่าท่าแร่โฮสเทลเนาะ มีรายวันรายเดือนนะ หรือว่าฝรั่งเขาจะมากันก็ไม่รู้นะ ตอนนี้มีอาหารเวียดนามตอนเช้านะ บ้านโบราณฟรานซิสโกนะไข่กระทะขนมปังยวนกาแฟเวียดนาม มันมีของกิน ฟรานซิสโก มุมนี้ก็จะมีศาลาประชาคมที่เป็นของ คนที่นี่เขาเนาะ ตอนนั้นได้ยินเสียงระฆังดังนะน่าจะเป็นโบสถ์คริสต์ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณแบบถนนในเมืองนะ นี่มุม เขาก็ มีชาวบ้านแถวนี้ก็น่าจะแบบนับถือคริสต์กันหมดเลย นะ นี่ตัวนี้ก็มีของขายเยอะแยะนะ เกี๊ยวบางทรายส่งเครื่องร้อยสามสิบ
อ่าปกติของจะเต็มอยู่ข้างหน้าเลยค่ะแต่ว่าอากาศร้อนก็เลยไม่ได้ออก
นี่มี อ๋อ อากาศร้อนเอาออกมา <laughs> มีกล้วยตรงกล้วยตาก เทียนแก้วเท่าไหร่เนี่ย
กล่องละสามสิบค่ะ
อืม
เป็นไส้เค็มค่ะ
ไส้เค็มเอาเอาผมเอากล่องหนึ่ง ที่นี่เขามีไข่กระทะอะไรพวกนี้ด้วยนะ แต่ว่าต้องกินอาหารเช้า <laughs> จริงเหรอกินไข่กระทะไหม
ตอนนี้ก็ยังมีนะคะมีทั้งวันเลย เมนูอยู่บนโต๊ะเลย
<laughs> อ๋อแต่ข้าวเปียกไม่มีขายแล้วเนาะเนี่ย
มีค่ะทุกอย่างมีครบค่ะ
โอ้โห โอ้โห ทำไมเขายังแบบ
ก๋วยจั๊บญวนผมชอบมากเลย
เอาไหมล่ะ <laughs> เพิ่งเพิ่งกินลาบมาเมื่อกี้
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ มีอะไรเย็นๆขายบ้างอะ
มีน้ำปั่นผลไม้
เอาน้ำปั่นไหมกินน้ำปั่นดีกว่าเนาะ
ก็ยัง
ตรงนี้น้องเขาโอ้ของกินเขาเยอะนะตอนเช้านะใครมาตอนเช้าก็ เขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะมีของกินเยอะนะ เมนูอาหารนะมีไข่กระทะสามสิบห้าบาท ขนมปังเวียดนาม ก๋วยจั๊บยวนนะแล้วก็ ข้าวต้มหมูอะไรพวกนี้เนาะ นี่วันนี้เขามีข้าวโป่งเวียดนาม
ก็มีนะคะ
นี่ อันชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามห้าสามห่อร้อย
อ๋อ ครับ
ไม่ข้าว
เดี๋ยวจะไปค่อยว่ากัน อันนั้นคืออะไร
คือ
ไอติม
ค่ะใช่ค่ะ
นี่
มีค่ะผลไม้สูตรปั่นแล้วก็จะมีเครื่องดื่ม
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปนั่งกันเนาะ ดูดิตรงนี้เขา <laughs> แสดงว่าวันธรรมดานี่จองแล้วนี่เยอะมากเลยนะโต๊ะเต็มใช่ไหม <laughs> น่าจะโต๊ะเต็มเนาะวันธรรมดาเนาะ เอ้าได้ยินเสียงอยู่ไหน ไป วันนี้ผมมากับน้องก้าวแล้ว น้องก้าวที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ย
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน
นี้ก็ยังอยู่ท่าแร่ครับผม
โอ้ทรงนี้เหมือนคุ้นคุ้นตาเนาะ
เป็น เป็นบ้านโบราณ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
ไอ้ที่ล่าสุดอะเหมือนที่นู่น
ท่าแขก
ไม่ใช่สวรรณเขตที่ว่าคุณไปถ่ายหืน้าโรงเรียนหรืออะไรอะ
ใช่ไหมที่ไหน อ ม อืมอืม
ทรงเดียวกันไหมหรือท่าแขก ที่ว่าเก่าๆอะผมว่าที่สวรรณเขตนะ
ท่าแขกนะ ที่ผมถ่ายนะ
เออ ล่าสุดก็คือท่าแขกเหรอ
ครับ ครับผม
มันเป็นอะไรตรงนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ก็ทรงแบบนี้เลย
ครับผม
อ๋อมันเป็นมันเป็นศาลาพักทางหรืออะไรหรือเปล่า
อืมไม่นะไม่รู้
เนอะตัวตัวนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น
บ้านอะไรนะ บ้านโบราณ
บ้านโบราณ
โอ้อันนี้เป็นบ้านเหรอเนี่ย โอ้ นี่เป็นบ้านโบราณนะพี่น้อง ก็คงเหมือนจะเหมือนเหมือนคฤหาสน์อะไรอยู่ตรงนั้นนะเนาะเหมือนกัน
ใช่ครับ
มีประตูแต่อันนี้น่าจะเก่าสุดละ
น่าจะ
นี่ใช้หินศิลาแลงเลยนะ
อืม
อู้
เวลาเลย
จริงนะเนี่ย
อันนั้นยังเป็นอิฐแดงๆอยู่
นี่เขาใช้หินศิลาแลงนะที่สกลนครเนี่ยเขามีพระธาตุก็คือคล้ายๆหินแบบนี้อู้แสดงว่าก็หลายปีนั่นน่ะ
อันนั้นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้นมาตัวตัวนู้นนะอันนี้สองพันสี่ร้อยหกสิบ
สองพันสี่ร้อยหกสิบ
หกสิบสองประมาณนี้โดยประมาณ
อ๋อไม่ไม่เฉพาะภาพภาพถ่ายอันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่น่าจะอันตึกอันนี้
อืม โอ้ ที่ทำด้วยหินนี่คือ ระทึกใจมากเลยนะเนี่ยเป็นหินศิลาแลงด้วยนะ เป็นหินที่เขาทำปราสาทอ่ะ โอ้ แล้วทีนี้มาจากภูเขาที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ดูทรงแล้ว ดูข้างในแบบคลาสสิกมาก นี่ขออนุญาตนะครับเจ้าที่เจ้าทาง โอ้ โอ้ สมัยก่อนก็น่าจะเป็นห้องใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าทำทางเดินอะไรขึ้นไปยังไงใครรู้ข้อมูล มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ นี่เป็นบ้านโบราณ ที่เขา เก็บไว้เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นน่าจะเป็น พื้นที่ของหลวงแล้วหรือเปล่าเนาะ ดูดิ มีต้นโพต้นเบลเลอร์เลย อู้ สูงนี่หลายชั้นนะเนี่ย ใครอยากรู้ข้อมูลบ้านหลังนี้ก็แคป แล้วก็อ่านเอานะครับ นี่เราอยู่บรรยากาศจังหวัดสกลนครนี่อยู่ในอำเภอเมืองนะหนองหานโอ้ผมไปเจออะไรเนี่ย โอ้นี่ก็มี ยกยอหรือว่าบางคนก็เรียกว่าสะดุ้งเหรอ
ย่อ
เออโอ้แล้วตอนนี้คือมันไม่มีคน ยกเพราะว่าน้ำมันไม่ไหลเหรอหรือยังไง
ก็อาจจะยกเสร็จแล้วมั้งเขากลับกันแล้วมั้ง
อ๋อ ก็คือบรรยากาศของหนองหานนะ เขาจะวางยอหรือจะวางสะดุ้งกันเต็มไปหมดเลยพี่น้องนะ เขาไม่ขวางทางน้ำเนาะ
ไปเดินได้
คือตอนที่เขายกเขาจะมาพร้อมกันหมดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ โอ้แต่มันก็เยอะอยู่นะ
ช่วงหน้า
หลายจุด
หน้าน้ำมาคนจะเต็มเลยแถวนี้
หน้าน้ำหน้าน้ำมาก็คืออันนี้อันนี้มันเป็นคลองไปไหนไม่รู้
ไปไปหนองหานครับ
อ๋อเป็นหนองหาน
มาจากที่อื่นมาจากเส้นนู้นแล้วก็ไหลเข้ามา
อ๋อคือน้ำมันไหลเข้าหนองหานมากกว่าหนองหานไหลออกไป
ครับ
อ๋อ นี่ตรงนี้เขามีอะไรมีรูปอะไร <laughs> เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยนะ เออมัน
ก็มีรูป ของแต่ละคนนั่นแหละ
อ๋อเจ้าของเจ้าของยอ โอ้ดีเว้ย นี่ฮะนี่ตรงนี้ก็โอ้ฝั่งนู้นก็มี เป็นเป็นเป็นเขาบอกว่าน้ำมันจะไหลเข้าหนองหานเนาะ ก็น่าน่าจะมีหลายจุดนะอ่ะเดี๋ยวให้น้องก้าวเขาถ่ายบ้างเนาะโอเคนะพี่น้อง
แถวแถวนี้แหละพี่
นี่ ฮะ
มีแค่แถวนี้แหละ
เออดูนี่เห็นไหม แต่เราเสียดายอุ้ยมีคนนั่งอยู่หรือเปล่าไม่มี นี่ตรงนั้นเหมือนมีคนนั่งหรือเปล่าไม่ใช่
อันนี้เป็นชมรมเลยนะพี่
อ๋อเป็นชมรมเขาเหรอ อ๋อนี่เป็นชมรมเขา นายกยอเนาะ โอเคก็ได้เห็นของแปลกๆเนาะที่บ้านผมไม่มี <laughs> ต้องบอกแค่นั้นนี่น้องก้าวพามาที่
พระธาตุเชิงชุมครับ
โอ้โหทำไมทำไมตอนนี้คือเหลืองอร่ามมากเลย
อืมพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านคู่เมือง
เขาเขาเขาบูรณะใหม่ใช่ไหมวะ เขาบูรณะใหม่นะเนี่ย
เออใช่ช่วงช่วงหนึ่ง แต่จำได้กี่เดือนแล้ว
เออหลายเดือนแล้วเนาะยังยังยังไม่เสร็จเนาะอันนี้เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
นี่ดูแบบสวยงามเลยอ่ะเฮ้ยดูทรงอย่างนี้คือใช่เลยนะ เออเขาบอกว่าเป็นพระธาตุที่
คู่บ้านคู่เมือง
อ๋อแล้วก็
แล้วก็ สร้างมาก็โอ้หลายปีแล้ว
อืมทรงก็เป็นเมืองโบราณเนาะอืม
อันเนี้ยครอบครอบ อันที่เป็นโบราณอีกที
อ๋อก็คือ
ทำครอบไว้
ทำครอบอีกทีหนึ่ง แต่แค่
เข้าไปดูได้นะข้างใน
เนาะแต่คล้ายๆพระธาตุพนมอยู่เนาะ
อืม
อ๋อเนี่ยตอนนี้ก็หลายๆคนก็เริ่มจะกลับแล้วเนาะก็คนมาขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่กันเนาะ ตอนนี้ก็ตกตอนเย็นนะวันนี้ก็ทำพิธีแห่ ก็เรียกแห่หรืออัญเชิญ
ฮะ
<laughs> เราก็ไม่ค่อยเก่งนะ
อันนี้เหรอ
เออ
มาว่า
นี่ตรงนี้ก็คือ เป็นบริเวณวัดนะ
นะครับถึง
ก็สวยนะครับอีกสักครู่เนี่ยก็น่าจะมืดเนาะ
เขียนกันได้ครับ
นี่
ได้เลยนะครับจากลอตเตอรี่ทั้งหลายเวทีจะได้ชิงรางวัลทั้งหมดเลยนะครับ
สวยงาม
ถวายผ้าไตรหรือเปล่า
อืม
ครับ ใครมีที่ดินที่อยู่ที่อาศัยแล้วเขียนได้เลยครับ เลยมาฝากชื่อไว้เป็นบุญฝากนามสกุลไว้เป็นทานนะครับ ฝากนามสกุลบิดาและมีความสุขพระพุทธศาสนา ของพระพุทธธาตุหลายพระวันนะครับเชิญได้เลยครับเชิญเชิญทุกท่านได้เลยนะครับ
เป็นยอดเจดีย์ พระธาตุ วันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ ดูคลิปผมขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยนะครับนะวันที่หนึ่ง มีเมษายนนะวันนี้ผมอยู่ที่ สกลนคร พระธาตุเชิงชุม